สวัสดีค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีรหัสชมรมนะคะ นักดนตรีหรือว่าศิลปินทุกแขนงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Facebook เพจของชมรมนักดนตรีนครศรีธรรมราช สองพันยี่สิบ นะคะ เพื่อที่จะเข้าขอรหัส คุณก็กดไปที่ตรงนี้เลยค่ะ Facebook ของตัวเองนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าชมรมนักดนตรีจังหวัดนครศรีธรรมราช สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็มาที่แบบลงทะเบียน สมาชิกชมรมนักดนตรีนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วคุณก็กดเข้าไปที่ลิงก์อันนี้นะคะ พอกดเข้าไปที่ลิงก์ปั๊บ ก็จะมีแบบฟอร์มสมัคร แบบลงทะเบียนสมัครชมรมนักดนตรีนครศรีธรรมราช แล้วก็กรอกมีอีเมลของตัวเองนะคะ แล้วก็คำนำหน้า ใส่ชื่อลงไป สกุล ชื่อเล่นนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ ก็เป็นคศสำหรับคนที่ไม่มีคศหาไม่เจอก็จะกดด้านบนนี้นะคะ แล้วคุณก็เลื่อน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  เลื่อนลงมา พอเลื่อนลงมาปั๊บ คุณก็กด คุณก็กดตั้งค่านะคะ กดตั้งค่า อ่า สมมุติว่าได้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่เลขบัตรประจำตัว สิบสาม หลัก แล้วก็อายุบ้านเลขที่นะคะ หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็มาที่สมมติว่าคุณเป็นศิลปินนักร้องก็กดไปที่นักร้อง หรือว่าศิลปินหนังตะลุงแบบนี้นะคะ ก็กดลงไปนะคะ ก็จะมี จะมีเครื่องเสียง แดนเซอร์โคโยตี้ เจ้าของนักร้านค้าธุรกิจ ร้านอาหารเด็กเสิร์ฟเชียร์เบียร์ แล้วก็ระบุตำแหน่งเครื่องของดนตรีจังหวัด แล้วก็กดส่งนะคะ ก็จะได้แบบฟอร์ม สมมุติว่าเมื่อเราได้แบบฟอร์มแล้วนะคะ อ่า เราก็มาโพสต์ใต้คลิปแบบลงทะเบียนสมาชิก เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่อยรับสมาชิกชมรมนักดนตรีจังหวัดนครศรีธรรมราช เฉพาะผู้ที่ยังไม่มีรหัสนะคะ ก็กดโพสต์เข้าไปนะคะ กดโพสต์เข้าไปว่าเราได้ลงแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาที่แบบลงทะเบียนเมื่อเราได้รหัสแล้ว เราก็มาอีก อีก อีก อีกเพจหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เราก็มาที่แบบคำขอค่ะ คำขอก็จะมาที่ตรงนี้นะคะ ลงทะเบียนสี่ชุดรอรับสิทธิ์ก็กดเข้าไปนะคะ เราก็กรอกชื่อคำนำหน้านะคะ นายนางสาวแล้วแต่นะคะ ชื่อสกุลแล้วก็ระบุว่าเราเป็นชมรมอะไรนะคะ มีชมรมดนตรี หนังตะลุงเวียนครกก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็มาระบุตำแหน่งอาชีพนะคะ เสร็จก็จังหวัดใส่เบอร์โทรเลขประจำตัว แล้วก็ใส่เลขรหัสที่เราได้มา พอเสร็จแล้วเราก็กดส่งนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบอกนิดนึงว่าเบอร์โทรศัพท์นี้นะคะ ก็จะให้เป็นเบอร์ที่มีพร้อมเพย์ก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แล้วก็รัฐก็จะพิจารณาแล้วก็รอรับสิทธิ์นะคะ สำหรับใครไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามได้ค่ะ สวัสดีค่ะ